ระเบิดช่วยได้ไหมไม่ทัน โอ้เราได้ใจเกินเบอร์ใช่ไหม ไม่เอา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  ชีวิตก็ไปเร็วโอ้ เรียบร้อยแพ้ ชี้ แม่งแพ้ หมดทุกอย่าง โอ้ยจะได้ชนะดีไหมเนี่ย What the hell เอาล่ะมันแน่นอนกูทีนี้ ลืมกูลืมอีกแล้ว ความสามารถก็ยังใช้ได้อยู่ไป หรือว่าใช้ความสามารถนี้ได้ทำไมกูไม่ใช้วะ มาดิออกซิเดียนกูรู้แล้วว่าทำไมกูแพ้ กูมีพลังอำนาจนี่อยู่บนมือทำไมกูไม่ใช้วะ มีพลังอำนาจอยู่บนมือ มึงตาย แกไม่รอดแล้ว จงดูเอาไว้เสื้อจะพวกโง่ พลังอำนาจที่แท้จริงของตัวนี้นะ เพราะฉันมีพระที่ไม่จำกัดยังไงล่ะฉันถึงได้สุดโหดนะ